รายงานการปฏิบัติหน้าที่ประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ของนายยุทธศักดิ์ อารยภัทรวงศ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเชียงคานปทุมมาสงเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป และสนับสนุนฝ่ายวิชาการ ฝ่ายงบประมาณ ตลอดจนปฏิบัติหน้าที่ช่วยผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามที่ได้รับมอบหมาย และปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งดังนี้ 1. การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านภาระงาน ปฏิบัติหน้าที่สอนวิชาคณิตศาสตร์ ร่วมกับครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมการเรียนรู้เสริมสร้างอบรมบ่มนิสัยให้กับผู้เรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวม 11 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ด้านมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา 1.1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และหลักสูตรสถานศึกษา ที่ทันสมัยตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหารครูผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาและผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตลอดจนนโยบายของรัฐบาล ภายใต้สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการสำรวจความต้องการของผู้เรียน ในรูปแบบของ onsite ออนไลน์ on air on demand และ on hand มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ใช้สื่อเทคโนโลยี ครูมีห้องเรียนออนไลน์บนเว็บไซต์ของโรงเรียน มีห้องเรียนคนฮู้ผู้งามออนไลน์ ทุกสายชั้น สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ และการวิจัยในชั้นเรียน มีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผล การจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษา 1.2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา จากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการ 667 มีแผนเผชิญเหตุ มีการซักซ้อม แผนเผชิญเหตุ มีมาตรการร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข เพื่อลดความเสี่ยงในสถานศึกษา โดยบริหารจัดการสถานศึกษาด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา ตามนโยบายและเน้นความปลอดภัยของผู้เรียน 1.3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ใช้รูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยใช้ KPN2TA Model ภายใต้ระบบคุณภาพ PDCA K Knowledge ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนพัฒนาความรู้ความสามารถในวิชาชีพ และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน P Participate การมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ทั้งผู้บริหารครูและผู้ปกครองนักเรียน N Network สร้างเครือข่ายทั้งหน่วยงานภายในและหน่วยงานภายนอก แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากโรงเรียนเครือข่าย และโรงเรียนที่มาศึกษาดูงาน T Teamwork ทำงานร่วมกันเป็นทีมทั้งผู้บริหาร หัวหน้าฝ่าย หัวหน้าสายชั้น และกลุ่มสาระการเรียนรู้ T เทคโนโลยี นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการพัฒนาการนิเทศ และคุณภาพผู้เรียน A Assessment มีการวัดและประเมินผล 1.4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองชุมชน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ในช่วงสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเป็นระบบ ตลอดจนสร้างเครือข่ายการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากหน่วยงานภายในและหน่วยงานภายนอกที่เข้ามาศึกษาดูงาน มีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข 1.5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพในรูปแบบออนไลน์ เพื่อให้มีความรู้ตามสมรรถนะของผู้บริหาร มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี รักษาวินัย มีคุณธรรม มีจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 2. ประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ใช้นวัตกรรมการนิเทศโดยใช้ KPN2TA Model ภายใต้ระบบคุณภาพ PDCA เป็นประเด็นท้าทาย โดยมีผลลัพธ์ที่คาดหวังดังนี้ เชิงปริมาณ ข้อ 1 ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 48 คน มีส่วนร่วมในการนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างทั่วถึง 100%2. นักเรียนมีรูปแบบการเรียนตรงตามความต้องการ ในช่วงสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 100%เชิงคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลเชียงคานปทุมมาสงเคราะห์ มีรูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการนิเทศ ผู้เรียนมีคุณภาพ โรงเรียนมีมาตรฐาน ผู้ปกครองมีความเชื่อมั่นในการบริหารสถานศึกษา จากการบริหารจัดการสถานศึกษาในช่วงสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้โรงเรียนสามารถบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับนักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งส่งผลให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2564 สามารถสอบเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษา ดังนี้ ห้องเรียน Mini English Program MEP โรงเรียนเชียงคานจำนวน 7 คน ห้องเรียน English Program EP โรงเรียนเลยพิทยาคมจำนวน 1 คน ห้องเรียน Gifted Education Program GEP โรงเรียนเลยพิทยาคมจำนวน 6 คน